สวัสดีครับสำหรับพี่น้องชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวการ setting ตัว Roccat Swarm นะครับ เริ่มต้นคือ Roccat Swarm คืออะไร Roccat Swarm คือตัวของ Driver นะครับ ตัวของ Gaming Gear Roccat นะครับ โมเดลใหม่ๆ ตั้งแต่ปลายปี 2015 นะครับ ยันปีรุ่นใหม่ก็คือ 2016 เป็นต้นมานะครับ เรามาหาเลยว่า Roccat Swarm คืออะไร เราเข้าไปที่ www.roccat.org นะครับ จะเห็นเลยว่า Roccat นะครับ ก็จะมี ตัวของ ตัวเว็บที่เป็นภาษาไทยนะครับ ซึ่งเราก็จะเลือกไปที่ผลิตภัณฑ์ แล้วเราไปเลือกซอฟต์แวร์นะครับ เราจะเห็นเลยว่า Roccat Swarm นะครับ เราก็จะกดเข้าไป และ ทำการดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดจะอยู่ด้านล่างนะครับ เราก็กดดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดปื๊ดมันก็ทำการดาวน์โหลดนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับ ตัวของผมได้ทำการดาวน์โหลดมาไว้เรียบร้อยนะครับ ก็อยู่ในช่องดาวน์โหลด ผมจะเห็นว่านี้มี Roccat นะครับ Setup นะครับ แล้วก็กดดับเบิลคลิกไปที่ Setup มันกำลังทำงานนะครับ Roccat Swarm ก็ทำการติดตั้งนะครับ รอติ๊กตอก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  พอมันขึ้นมานะครับ install Shield Wizard นะครับ ง่ายมากนะครับ เพียงแค่กด next next install แล้วมันก็จะลง driver ลงไปในเครื่องเรานะครับ Roccat Swarm ดียังไง Roccat Swarm สามารถควบคุมอุปกรณ์ทั้งหมดของ Roccat ได้นะครับ โดยที่ใช้ ในการติดตั้งนะครับ driver เพียงตัวเดียวนะครับ มันก็จะบริหารการจัดการของตัวอุปกรณ์ทั้งหมด โมเดลใหม่ของ Roccat นะครับ โดยที่คุณเพียงเปิดเพียงแค่ Roccat Swarm นะครับ คุณกด finish นะครับ เราจะมาลองกันว่า Roccat Swarm เราจะเปิด Roccat Swarm นะครับ ไปหา Roccat Swarm กัน Roccat Swarm อยู่ไหน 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 เห็นไหมครับ นี่ครับ Roccat Swarm เปิดหน้ามันมา รอแป๊บหนึ่ง เนี่ย ถ้าเราเซตค่า เรา setting ใหม่นะครับ เราจะเห็นเลยว่า เรายังไม่ลง driver ตัวอุปกรณ์นะครับ ในที่นี้ผมใช้ Roccat NIT นะครับ มันก็จะขึ้นเครื่องหมายตกใจ แต่ถ้าเรายังไม่ได้เสียบ มันต้องเสียบก่อนมันถึงจะขึ้นตัวเครื่องหมายตกใจ แต่ถ้ายังไม่เสียบมันก็จะขึ้นเหมือนกับให้เราเสียบปลั๊กนะครับ จะมีเห็นด้านข้างจะมีรูประฆังตรงนี้ คือให้มันจะให้เราอัปเดตตัวเฟิร์มแวร์หรือตัวอุปกรณ์นะครับ เราเพียงกดไปนะครับ เราจะเห็นเลยว่าตรงศูนย์อัปเดตเนี่ยมันจะให้เราอัปเดตตัวของเฟิร์มแวร์นะครับ ให้เป็นเวอร์ชันปัจจุบันเรากดติดตั้งไปเลย เห็นไหมครับ รอสักครู่นะครับ เห็นไหมครับ อัปเดตเสร็จนะครับ อันนี้มันก็จะได้แค่ค่าพื้นฐานนะครับ แต่เราต้องทำการติดตั้งอีกทีนึง ก็คือเราจะกดว่า search นะครับ for automatic update ค้นหาเลย ไม่มีนะครับ แปลว่าตอนนี้ไม่มีอัปเดตใหม่ปัจจุบัน แต่เครื่องผมเนี่ยเดิมเนี่ยเคยใช้ตัวของนิดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเครื่องเคยลงไปแล้วเนี่ยก็คือทำการกู้คืนได้นะครับ แต่ถ้าเครื่องใหม่ ยังไม่เคยลงมันจะมีปุ่มทางด้านนี้ขึ้นมานะครับ ให้เราอัปเดตนะครับ กู้คืนปุ๊บ เห็นไหมครับ มันให้เราอัปเดต เนี่ยครับ เวอร์ชันการอัปเดตเฟิร์มแวร์เวอร์ชัน 1.3.5 135 นะครับ เครื่องมือการกู้คืนช่วยให้การคุณกู้คืนเฟิร์มแวร์เวอร์ชันล่าสุดที่ติดตั้งไว้และใช้เวลาประมาณ 1 นาทีกู้คืนอัปเดต เห็นไหมครับ สิ่งสำคัญคือโปรดอย่าถอดปลั๊กอุปกรณ์หรือปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ระหว่างการอัปเดตนะครับผม เห็นไหมครับ ในระหว่างเนี่ยผมขยับเมาส์ไปเมาส์ก็ไม่ขยับนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ลงตัว driver ของตัวอุปกรณ์ รอสักพักหนึ่งให้มันอัปเดตเสร็จนะครับ 95% และ 100% สังเกตเลยเห็นไหมครับว่ามันจะให้เราเนี่ยถอดอุปกรณ์จากพอร์ต USB แล้วเสียบมาอีกครั้ง แล้วกดตกลงเมื่อเสร็จสิ้นผมถอดนะครับ แล้วก็เสียบใหม่อีกครั้งนะครับ แล้วกดตกลง เห็นไหมครับ ตรงนี้ครับ ปุ่มการตั้งค่าปุ่มอะไรต่างๆ มันจะขึ้นมาให้เรานั่นได้แล้วนะครับ ตั้งค่าระดับสูง เห็นไหมครับ เครื่องหมายตกใจตรงนี้หายไปนะครับ ผมก็จะขอจบการรีวิวตัวของการ setting นะครับ ตัวของ Roccat Swarm นะครับ และในบทต่อไปผมก็จะมารีวิวส่วนของการตั้งค่ามาโครให้เพื่อนๆชาวเกมเมอร์ได้ดูกันนะครับสำหรับในเบื้องต้นขอขอบคุณและขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ